ท่าน สภา วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ท่าน อธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ท่านคณบดี ท่านผู้มีเกียรติ สุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันสำคัญ วันที่มีการประสาทปริญญาบัตร และอยากจะบอกว่า วันนี้และปีนี้ มีความพิเศษอยู่หลายอย่างซึ่งพวกเรา ได้เห็น ได้ชื่นชมแล้วมีความภาคภูมิใจว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัย บัณฑิตเอเชีย ต้องขอชมเชยท่านอธิการบดี และทีมงาน ภายใต้การนำของสภาที่มีท่านนายกสภา ของวิทยาลัย ได้ให้การสนับสนุน นะครับก็ทำให้เกิดบรรยากาศ ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้อยู่ในบรรยากาศที่ สวยงาม แล้วก็ ท่ามกลาง สิ่งที่เราเรียกว่าวิกฤต โควิด -19 แต่ท่านอธิการบดีและทีมงานก็สามารถทำให้เกิดบรรยากาศ ที่สังคมยอมรับได้ มีความปลอดภัย และมีความสง่างาม ขอให้กำลังใจครับ และ ที่ขอชมเชยอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านอธิการบดีและคณะ และทีมงานได้ทำให้เกิด การรักษาวัฒนธรรมอันดีงามขององค์กรคือวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย คือนอกจาก จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ การศึกษาของชาวชนบท คืออนาคตของประเทศไทยแล้วเนี่ย เรายังเน้น และทำได้สำเร็จก็คือ วิทยาลัยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัย ผมคงประกาศ ชื่อหรือผู้เกี่ยวข้องจากชุมชนที่ให้การสนับสนุนงานครั้งนี้ไม่ได้ทั้งหมด แต่ผมก็จะรำลึกนึกถึงว่าท่านทั้งหลายมีส่วนทำให้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย แข็งแรงขึ้น มั่นคงขึ้น แล้วก็มีความหมายต่อสังคมและประเทศชาติมากขึ้น สิ่งที่อยากจะกราบเรียนต่อที่ประชุมวันนี้ ที่สำคัญ โดยหน้าที่ และโดยบรรยากาศก็คือการแสดงความยินดี กับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ผมภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสยืนอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลาย ผมภูมิใจในความเป็น บัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตของท่าน เพราะอย่างน้อยทำให้เกิดบรรยากาศ ที่เราภูมิใจในการที่มีส่วนร่วมในการทำให้เกิด วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย และบรรยากาศวันนี้นอกจากจะบอกว่า ทำให้ผมนึกถึง คำสอนของครูบาอาจารย์ จากโรงเรียนแพทย์ ว่า คุณเป็นบัณฑิต คุณเป็นมหาบัณฑิต หรือคุณเป็นบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตนั้น ไม่ต้องการคำสอนมากนัก เพราะคนที่เป็นบัณฑิตแล้วจะสอนตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้จึงไม่มีคำสอนหรือโอวาทใดๆแต่อยากจะถือโอกาสบอกว่า สิ่งหนึ่งที่ เราแน่ใจ ในความหมายและวัตถุประสงค์ของการศึกษา ของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียก็คือคำว่า เราจะพยายามอย่างยิ่ง ตั้งแต่อธิการบดีตั้งแต่สภา สถาบันของเราวิทยาลัยของเรา ครูบาอาจารย์ทุกฝ่าย มีความเห็นตรงกันว่าการศึกษาที่เรามุ่งมั่นนั้น เราต้องการให้ลูกศิษย์ทุกคน เป็นคนเก่งเป็นคนดีและมีภาวะผู้นำ ความหมายของคำว่าภาวะผู้นำนี่สำคัญมาก และเราก็เชื่อกันว่าภาวะผู้นำนั้นทำให้คนประสบความสำเร็จ บัณฑิตเท่ากัน มหาบัณฑิตเท่ากัน หรือดุษฎีบัณฑิตเหมือนกัน แต่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนกันก็คือ ภาวะผู้นำ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เน้นเรื่องภาวะผู้นำในวันนี้ เราบอกว่า ภาวะผู้นำ สอนกันไม่ได้ ภาวะผู้นำ สอนกันไม่ได้ ไม่ใช่เอาตำรามากางว่ามี5ข้อ8ข้อแล้วก็ออกไปเป็นผู้นำได้ แต่ ภาวะผู้นำ สามารถจะช่วย ให้เกิดการเรียนรู้ได้การเรียนรู้ที่สำคัญก็คือได้เห็นตัวอย่างที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นท่านบัณฑิตทั้งหลาย วันนี้นอกจากจะภูมิใจในความเก่งความดีของท่านทั้งหลายแล้วนี่ก็เชื่อมั่นว่าท่านจะมีภาวะผู้นำ แต่ว่าวันนี้ เราได้ตัวอย่างที่ดี ซึ่งเราเชื่อว่าตัวอย่างที่ดีนั้น มีค่ามากกว่าคำสอน ตัวอย่างที่ดีอันแรก คุณหมอซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอ ที่ได้รับรางวัลพวกเราได้ คำประกาศแล้ว คำประกาศเกียรติคุณ หมอเองก็มาพูดถึงอุดมคติของตัวเอง และผมเชื่อว่าพวกเราคงจะได้อ่านความคิดความอ่านความในใจของคุณหมอว่า หมอก็คงจะมี ความเห็นความรู้สึก และอุดมคติเหมือนกันกับพวกหมอทั้งหลาย จากโรงเรียนแพทย์เราได้เรียนรู้ว่า อุดมคตินั้นกินได้ แต่ต้องกินด้วยใจ และกินด้วยใจ คุณหมอได้แสดงให้เห็นว่าคุณหมออยู่ได้ด้วยอุดมคติ คุณหมอมาวันนี้มากับคุณพ่อคุณแม่ด้วย ครอบครัวด้วย ถ้าเราสามารถทำให้คนที่มีภาวะผู้นำอยู่แล้ว มีกำลังใจ กลับไปทำงานได้ดีขึ้นกว่าเก่า ผลงานเก่าๆที่ว่าดีแล้วเนี่ยก็จะยิ่งดียอดเยี่ยมยิ่งขึ้น เพื่ออย่างนั้นครับ ต้องขอบคุณท่านอธิการบดีและครูบาอาจารย์ที่ทำให้เกิดบรรยากาศวันนี้ครับ สำหรับ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นั้น คุณนวลพรรณ ล่ำซำ หรือที่พวกเราเรียกว่า มาดามแป้ง ผมเคยได้อ่านหนังสือของท่าน ท่านเขียนด้วยตนเอง อ่านแล้วก็ยังวางไม่ลง อ่านแล้วก็อยากอ่านอีกอยากเข้าใจอยากรู้จักมากขึ้น แต่วันนี้ก็พิเศษมาก ที่สภา วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ได้ประกาศ มอบดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ แล้วก็ท่านนายกสภา อาจารย์ จินตนา ท่านก็มาด้วยตนเอง ด้วยความรัก ด้วยความชื่นชม เพราะว่าท่านอาจารย์จินตนา เป็นครูที่ภูมิใจในลูกศิษย์ก้นกุฏิ อุตส่าห์ตามมาแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่เราเห็น วันนี้มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมา นายกสภา ของสถาบันของเราก็มา กรรมการสภาก็มา และผู้มีเกียรติอีกหลายท่านที่มาผมอาจจะบอกชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะครับ บรรยากาศที่มี วันนี้ที่พิเศษนั้นส่วนหนึ่ง ก็เป็นความคิดริเริ่มของท่านอธิการบดีและผู้บริหาร แต่ผมรู้ว่า ความจริงใจและความตื่นเต้นอย่างหนึ่งก็คือได้ต้อนรับ คุณนวลพรรณ ล่ำซำ นะครับ เพราะว่า อาจารย์ดร.กสมนั้น นอกจากจะชื่นชมเป็นส่วนตัวอยู่มากๆแล้วเนี่ย ยังทำให้พวกเราสนใจและชื่นชมมากขึ้นด้วย แล้วโดยอ่านประวัติแล้วจะเห็นว่าท่านนอกจากจะเป็นคนเก่งคนดีมีภาวะผู้นำแล้วเนี่ย ท่านเป็นผู้นำที่น่าสนใจ เป็นผู้นำตั้งแต่ชุมชนเล็กๆ ชุมชนชาวบ้าน เล่นกับลูกชาวบ้านกันนะ เป็นชุมชนของประเทศชาติ แล้วก็ระดับนานาชาติเป็นคนของโลกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจึงภูมิใจที่วิทยาลัยของเรา ได้มอบปริญญาเอกกิตติมศักดิ์ให้ ถ้าพูดอย่างจริงๆจริงๆอย่างพวกเราแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าปริญญาเอก ก็เล็กเกินไปสำหรับความเก่งความดีและภาวะผู้นำของท่านด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงถือว่าวันนี้มีพิธีการต่างๆหลายอย่าง ซึ่งได้แสดงถึงความขอบคุณชื่นชมนักกีฬาด้วย ชื่นชมนักศึกษาที่ได้ทำประโยชน์ ได้ทำความดี แล้วก็มีเกียรติในรูปแบบต่างๆ อาจจะพูดไม่ได้ทั่วถึง แต่ทั้งหมดนี้อยากจะบอกว่า ท่านบัณฑิตทั้งหลาย ท่านมหาบัณฑิตทั้งหลาย และท่านดุษฎีบัณฑิตที่เคารพครับ บรรยากาศแบบนี้ และกิจกรรมแบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการเรียนรู้ จากกันและกัน พิธีการต่างๆนั้น ที่นี่อาจจะไม่เหมือนที่อื่น ที่นี่ก็มีลักษณะพิเศษของตัวเอง ก็ดีใจที่บัณฑิตเอเชียรักษาความเป็นตัวของตัวเอง นะครับมีพิธีการของตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในพิธีการของตัวเอง นะครับ และความเป็นตัวของตัวเองนี่เอง ที่ทำให้คนดีคนเก่งระดับโลก ระดับชาติ อย่างคุณนวลพันธ์ ล่ำซำ ตัดสินใจย้ำว่าจะมารับปริญญาเอกเกียรติศักดิ์ด้วยตนเอง ด้วยความภูมิใจนะครับ นิดเดียว คุณหมอเป็นแขได้มีส่วนสำคัญในการริเริ่มทำวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ถ้าคุณหมอเป็นแขได้เห็นบรรยากาศในวันนี้ คงจะมีความสุขและความภูมิใจ เพราะฉะนั้นพวกเรา ถ้ามีส่วน ช่องว่าง ของเวลาและความคิด อาจจะมีส่วนลึกถึงคุณหมอเป็นแขที่หมอกระแส ทั้งรักทั้งศรัทธาและชื่นชม ที่มีส่วนร่วมคิดร่วมทำให้เกิดวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียในวันนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณบัณฑิตทุกคน ขอบคุณมหาบัณฑิตทุกคน และก็ขอบคุณท่านดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของเรา ขอบคุณท่านนายกสภา วิทยาลัย เอเชียและกรรมการสภาทุกท่านรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมทราบว่ามีหลายท่านที่เป็นผู้อุปการะคุณ ได้ทำให้เกิดบรรยากาศวันนี้ ถึงแม้ว่าผมจะประกาศชื่อไม่ได้ทั่วถึง แต่ผมก็จะจำไว้ ชื่นชม ขอบคุณและก็ประทับใจในความดีงามทั้งหลาย ขอให้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเป็นวิทยาลัยของชุมชน ขอให้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเป็นสมบัติ ของท้องถิ่น ขอให้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง ในชนบทด้วยในเมืองด้วยและประเทศชาติด้วย ขออวยพรให้ทุกท่าน ประสบโชคดีมีความสุข มีความสมปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็ ขอให้พวกเรา ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่เรียกว่าโควิด -19 ไปด้วยโดยทั่วถึง แล้วก็มีความสุขปีใหม่ไทย สงกรานต์ ขอให้ สุขภาพดีแล้วก็ขอให้เราได้พบกันอีก ขอบคุณครับ